ความสัมพันธ์ที่ดีเกิดได้จากคนแค่คนเดียว เรื่องคลาสสิกแล้วก็สากลมากๆนะคะ ก็คือเรื่องของแม่ผัวลูกสะใภ้ชื่อเรื่องว่ายาพิษอยู่ที่ใจ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ แต่งงานเข้ากับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง เธอชื่อว่าลิลลี่ ลิลลี่เนี่ยมีปัญหาทะเลาะกับแม่สามีตลอดเวลา เพราะว่าลักษณะนิสัยไม่ตรงกันเลย ลิลลี่ต้องย้ายมาอยู่ในครอบครัวของแม่สามี แม่สามีก็วิพากษ์วิจารณ์ลิลลี่ต่างๆนานาในทางที่ไม่ดี แล้วก็ในธรรมเนียมของจีนแล้วเนี่ยลูกสะใภ้เนี่ยต้องก้มหัวให้แม่สามีแล้วก็ห้ามเถียง ปัญหาที่ลิลลี่มีกับแม่สามีทำให้คนกลางอย่างสามีรู้สึกทุกข์ใจแล้วก็ทรมานมากๆ วันหนึ่งลิลลี่ถึงจุดแตกหักแล้วก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าจะต้องไปหาคุณหวางที่เป็นเพื่อนสนิทของคุณพ่อ คุณหวางเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรเป็นหมอสมุนไพร ลิลลี่เล่าเรื่องทุกอย่างให้คุณหวางฟังว่าปัญหามันเกิดอะไรขึ้น และเธอต้องการให้แม่สามีเธอตาย คุณหวังตอบตกลงและบอกว่าจะช่วยลิลลี่ แต่มีข้อแม้อยู่ว่าห้ามลิลลี่ใช้ยาสมุนไพรทั้งหมดในคราวเดียว เพราะจะทำให้คนจับได้ว่าลิลลี่เป็นคนฆ่าแม่สามี คุณหวางวางแผนให้ลิลลี่ฆ่าแม่สามี แผนการของคุณหวางมีดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ลิลลี่ต้องทำอาหารให้แม่สามีทานทุกวัน ข้อที่สอง ลิลลี่ต้องพูดจาไพเราะกับแม่สามี เผื่อในวันที่ตาย คนจะได้จับไม่ได้ว่าลิลลี่เป็นคนลงมือ ข้อที่สาม ห้ามลิลลี่เถียงแม่สามีไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม ให้ลิลลี่แสดงละครทุกคำพูดให้คุณลิลลี่ฟังเสมือนกับว่ามันเป็นบทสวดและคำให้พร และให้ลิลลี่แสดงอาการราวกับว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและลิลลี่ก็ซาบซึ้งกับสิ่งนั้นจริงๆ แล้วคุณหวางก็ให้สมุนไพรในการฆ่าแม่สามีให้กับลิลลี่ วันเวลาผ่านไปลิลลี่เฝ้าทำอย่างนั้นทุกๆวัน ทำอาหารอย่างสุดฝีมือ ดูแลแม่สามีราวกับเป็นแม่ของตัวเอง ชื่นชมแม่สามีทุกครั้งที่นางพูดไม่ดีหรือตักเตือนนาง ลิลลี่ก็จะทำราวกับว่าคำพูดคำนั้นเป็นคำให้พรและเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุด ในเวลาแค่เพียงหกเดือน ทุกอย่างในบ้านเปลี่ยนไปบรรยากาศในบ้านดีขึ้นดีขึ้นทุกๆวัน ลิลลี่เริ่มฝึกควบคุมตัวเองได้ เธอโกรธน้อยลง แม่สามีก็ดีกับเธอมากขึ้น แม่สามีเริ่มเอ่ยปากชื่นชมเธอกับคนข้างบ้านกับญาติทุกคน แม่สามีเริ่มทำดีกับลิลลี่ ราวกับว่าลิลลี่เป็นลูกสาวแท้ๆ ลิลลี่ก็รู้สึกว่ารักแม่สามีอย่างสุดหัวใจ และรู้สึกว่า นางเป็นแม่ที่น่ารัก และเธอก็รักแม่สามีเหมือนกับแม่ของเธอจริงๆ และคนที่มีความสุขที่สุดก็น่าจะเป็นสามีที่ภรรยาและแม่ของตนรักกัน ลิลลี่เปลี่ยนใจไม่อยากให้แม่สามีตายจึงไปขอร้องให้คุณหวางทำยาสมุนไพรที่ไม่ทำให้แม่สามีของเธอตาย คุณหวางเปรยยิ้มแล้วก็กล่าวกับลิลลี่ว่าสมุนไพรที่ให้ไปคราวก่อนเป็นสมุนไพรพวกบำรุงร่างกาย ยาพิษอย่างเดียวนั้นอยู่ที่จิตใจและทัศนคติของหนูที่มีต่อแม่สามีต่างหาก และนั่นก็ได้รับการชำระล้างหมดแล้ว ด้วยความรักทั้งหมดทั้งมวลที่หนูมอบให้กับท่าน จากนิทานเรื่องนี้นะคะ ก็ทำให้เรารู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีเกิดได้จากคนแค่คนเดียว เมื่อไหร่ที่เราเอาชนะใจคนอื่นด้วยความดี ความดีนั้นจะย้อนคืนกลับมาที่ตัวเรา สิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้ได้ นั่นก็คือการหันด้านดีของเราเข้าหาคนอื่น แค่เพียงเปิดใจให้กว้างแล้วก็พร้อมที่จะทำดีกับผู้อื่นด้วยความจริงใจ เท่านี้นะคะ เราก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดี ออบขวัญสร้างปาฏิหาริย์ชีวิตลิขิตด้วยตัวคุณเอง
Audio preview. Audio preview.